หายไปหลายมื้อมากับทรงผมใหม่ครับคุณ <laughs> โอ้ยบ๊อบเท่ สวัสดีครับพี่น้องบ้านหนองบัวครับห่างหายไปโดนครับ วันนี้ออกมาหน้าพี่น้อง ออกมาหน้าครับฟ้าครึมๆ บรรยากาศป่ากำลังเขียวครับ ต้นไม้พอถึกฝนเนี่ยก็เริ่มเขียวแล้ว เสียงแมงอีเสียงแมงน้ำฝนกำลังฮ้องครับ มาป่ามาสิมาหาเบิ่งผักหวานก็มีคนเก็บไปแล้ว สิแม่นญาติพี่น้องเก็บไป คือสิบ่ได้แต่ว่าเอาเบ็ดมานำครับว่าสิมา ลองตีปลาค่อเบิ่งครับตีเหยื่อปลอม ถ้าบ่ได้ปลา ถ้าบ่ได้ปลาค่อก็สิ ไปตกปลาอยู่สาคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาเบ็ดมานำว่าสิมาตีเหยื่อปลอม ปลากำลังเขียวครับพี่น้อง ผักหวาน บ่ได้ครับมีคนเก็บแล้ว ลงไปทางทงพี่น้องเบิ่งทางทงจักหน่อย คือบ่น้อพี่น้องเหยื่อปลอม เงียบกริบครับบ่ค่อยมีปลา คือมันจะคล้องตีบ่เป็น เพิ่งมาลองตีเทื่อแรกครับ ปลาก็บ่ค่อยมีออกมาอยู่หน้าครับ ปลาบ่ค่อยมีพี่น้อง พี่น้อง ต้องอันนี้ครับ นี่ แนวมันบอลอันนี้ไว้ๆนี่ แนวมันสิได้กินง่ายๆ หอยครับหอย นี่ เอานี่ละ แนวมันจะได้กิน ครับ เปลี่ยนแผนเรื่องหาหอยหาหอย เปลี่ยนแผนหาหอยพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง คืออยู่บ้านนี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องใหญ่ๆนะครับ สวยงาม ครับ หอยครับหอย หาง่ายแต่บาดนี่ ซิดปลาจนแค้นลอยว่าได้กินครับ หาหอยนี่แหละ แนวมันวัดไตหนีไว้ครับพี่น้อง โอ้นี่เข้าคู่กันพอดีพี่น้อง ครับ วับ สองครับสอง โอ้ฝากกับห้องครับมันมากินต้นกล้วยครับนี่ เป็นโมเลย นี่ครับ มากินต้นกล้วย หอยคิกกี้ <laughs> คิกกี้คิกกี้ ฮัดแซ่บครับนี่ นี่ก็ หอยขม โอ้มาจับน้ำ ไป ฝนก็ตกลิ้นครับ ปาดฟูงเวียงอยู่ บาดนี้มึงดูพี่น้อง คู่เป็นคู่อยู่ครับ เป็นครู เนี่ย แมน อันนี้ก็แมนโอ้น้อยๆเบา นี่ครับ นี่ก็แมนโอ้ ตะบักหอย เปีย โอ้หอยเน่า เบิ่งครับพี่น้องโอ้ย ทั้งหอยจูบหอยเชอรี่ครับ ไล่ออก ป่า ฝนก็ตกครับพี่น้อง เบิ่งหอยครับผลงาน สองถุงบักใหญ่ครับทั้งหอยจูบหอยเชอรี่ครับ ว่าจะไปตกปลาอยู่สาต่อก็คือสิบ่ได้ไปแล้วครับ สิแม่นได้เข้าบ้านเลยครับได้หอยแล้ว หลายเลยพี่น้อง เชอรี่มีแต่หัวใหญ่ๆครับ ทั้งหอยเชอรี่ทั้งหอยจูบครับ โอ้หน่อย หลายเติบครับ บอกจะเข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง ฝนลิ่นครับ ฝนลิ่นลิ่น ฝนลิ่นลิ่นฟ้าครึมๆครับ ฝนลิ่นลิ่นฟ้าครึมๆ บ่าย 3กว่าๆครับตอนนี้ เอาหอยเข้าบ้านครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามค่ำๆ 4 โมง 4 โมงแลง
วันนี้ยินเสียงคุณยายลายมือ หายไปลายมือมากกับทรงผมใหม่ครับคุณ <laughs> โอ้ยบ๊อบเท่
ดาราบ่
มาเด็กหน่อยนักเรียนเว้ยทรงนักเรียนเหรอ
ทรงผมรับฤดูร้อนพี่น้อง ฤดู หนาวผ่านไปวันนี้มันก็มีแต่สิร้อนแต่ก็ มันผมยาวมันก็ ร้อนเนาะก็ไปเฮ็ดให้มันสั้นแต่มัน <laughs> ทรงผมเล็กน้อย
ไปหาปลาได้แต่หอยครับมาฝากคุณยายครับ หาปลาประมาณ
หาได้ตั้งแต่แนวมันแล่นหนีว่าเป็นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่าวหนองบัว
<laughs> บอกว่าใจมาก
เก็บหอยเก็บหอยก้นปู แต่ว่าปูเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นยามก้น แต่ว่าจักหน่อยฝนตกใส่นี่ไปหาจกเอา โอ้ได้หลายตัน หอยจูบหอยขม หอยเชอรี่ หอยเชอรี่มันเอามาก้อย
เรียก หอยจูบให้นางกิน
มาลาบ หอยจูบก็มาอ่อมใส่ผัก อีเลิศ บางคนก็มักใส่ผักอีเลิศบางคนก็มักใส่ผักปัง
เอาจะผักชีได้ปะ
ผักซี่ก็ได้ ซี่ก็ใส่อยู่แล้วมันเป็นแนวหอมใส่ข้าวเบื่อ
ใส่ข้าวเบียร์หลายๆเนาะ
ใส่อันนั้น ไอ้ผักอิหยังก็ฮื้อเฮามาแต่น้ำพุงไหมกระแยงผักอิหยังก็
ผักกระเนียง ปลา หอยจูบก็
โอ้ยคือสิมีฮอดบักหอยจิบจี้บ่นี่
ตื่นเต้นตื่นเต้น มันบ่ทันใหญ่
<laughs> หอยจิบจี้จะมันมีหน่อยหน่วยแต่บ่นี่
มันบ่ทันใหญ่ส่วนหลายสิส่ำนี้นึง แต่กี้บ่อึดเด้เนาะหอยนี่อยู่นาเราเนาะ
ปีนึงเห็นหลายอยู่เด้ปีนึง บ่อึดแล้ว มันไปจั่งใดผู้ดับแนวไปจั่งใด
หอยจิบจี้หรือหอยกาบ
มันมาแล้ง มันมาแล้งมันนั่น แต่ว่าหอยจูบหน้าเฮาก็มีกันหอยใหญ่เด้
หอยจูบ หอยใหญ่ครับ
หอยขมหอยจูบ
อีสานเอิ้นหอยจิบจี้ครับนี่บ้านพี่น้องเอิ้นหยังบ้านผมเอิ้นหอยจิบจี้ครับ
จิกกี้
ได้หลายๆมาผัดแซ่บอยู่ครับนี่หอยนี่
หอย ตะกี้เคยผัดเลย
ผัดกะเพรา
ต้มเรา ต้มเราต้องหัวมันไปผัด
อันนี้เอาคังใส่ได้คังใส่นี่ติ
แยกหอยจูบออก
หอยจูบ
ขังตั้งหาก
ระวังนะบาดมือผมอยู่เด้
ไม่บาดหรอกระวัง
หอยเชอรี่
ย่ำมัน
ได้แผลหนึ่งอยู่
เฮาไถหัวแผลใหญ่แต่คันเฮาบ่ระวัง ย่ำเฮ็ดนาไถไร่ไถนาพญาศักดิ์เหยียบเรื่อย
หอยจูบคุณได้เรียกหอยจูบ
แนวบ่อยากให้มันมีนำนา หอยเชอรี่
นี่ดิอ้วนตึ๊บเลยนี่ หอยจูบก็ได้หลายเติบอยู่สิได้จักแกงอยู่แล้ว มันก็แล้วคาบอยู่ดอกเนาะคุณยายนะ
ได้สามคาบพอเราอยู่นี่
หาบ่เก่งก็เอาจังซี่แหล้วเนาะ หาปลาบ่เก่งก็เอาหอยนี่ละ
หาได้แต่แนวแลนหนีบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แนวแลนหนีเป็นตรงมันพญาศักดิ์ ว่านพญาศักดิ์ก็ได้กบใหญ่สองตัว
หน่วยอ้วนดีอยู่นี่ เอาอ้อมแซ่บอยู่ครับ
อ้อม ต้ม บางคนก็บ่มักอ้อมมักต้มกินกับส้มตำ
หอยขมอยู่นะ
ผม ต้มจิ้มหัวมันกินกับ ตำบักหุ่ง ยามเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะส่วนมาก
ฝนมาแล้วพี่น้อง ลงเม็ดใหญ่แล้วอันนี้หอยเชอรี่ครับ
อ้วนครับมันเปิดปลาอีก
หัวใหญ่ๆเชอรี่ก็มี เชอรี่ก็ได้ เป็นคาบแล้วครับแล้วคาบอยู่ครับอันนี้
ไปต้มขายให้แม่ค้าส้มตำได้ขายดีไปหยัง
หอยจูบครับนี่หอยจูบหรือว่าหอยขม
ตลาดนัดคนซื้อดีคือหยังเด้
หอยจูบหรือว่าหอยขมก็ได้ แกงบักใหญ่หนึ่งหมดแล้วครับพี่น้อง สิลาไปซ้ำนี้แล้วครับพี่น้องค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับจักสิเฮ็ดคลิปหยังสู่พี่น้องเบิ่งก็ได้ เอาลองบอกคุณยาย บ่ได้พ้อโดน
เอออย่าขาตายกันไว้แล้วพี่น้องนี่
มันบ่มีแนว หาแนวทายยากครับ
เลยก็ซอย เบิ่งซอยอยู่ซอยสู้กันไว้ก่อน
นะ แนวอยากแนวกินก็หายากครับ
<laughs> มาน้องบัวก็เริ่มท้อแล้วพี่น้อง ท้อแต่บ่ถอย สิสู้ไปนี่ละ ไปนำกันไปนี่ละ
ลาไปก่อนครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีสวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ับ
น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง
หอยจูบเป็นตาอ้อมแซ่บอยู่เด้อครับอ้วนตึ๊บเลย